คือเราไม่อยากให้มีคนที่เป็นพยาบาลหรือหมอมาอยู่ใกล้ตัวเราอะเราต้องฝึกตัวเองให้อยู่กับตัวเองให้ได้ต้องช่วยเหลตัวเองให้ได้เนี่ยค่ะสุขภาพสำคัญมากกินได้แล้วค่ะเมื่อก่อนช่วยไม่ได้ค่ะแข็งแรง้ะคะ่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อวันธนีนามสกุลมาสุขสมบูรณ์ตอนนี้อายุ68แแล้วค่ะเดิมทีเป็นคนที่มีความดันสูง ต้องกินยาลดความดันแล้วก็มีไขมันในเลือดสูงแล้วมีอาการลมชักมือเท้าอ่อนแรงเพื่อนที่ตึกเขาคิดว่าเดินจงกลเพราะว่าเดินช้าๆก้าวไม่เป็นก้าวแล้วมีอยู่ช่วงน,นึงก็ยกแขนยกขาไม่ขึ้นยกไม่ได้คือใส่เสื้อก็ติดตะขออะไรก็ไม่ได้เวลาลุกจากเตียงอ่ะเราความเคยชินอ่ะทำอะไรมันไวๆอ่ะเร็วๆอ่ะลุกจากเตียงแล้วเผลอแล้วมันล้มอ่ะหัวแตก รู้สึกว่าเออทําไมเราเป็นแบบนี้แข็งใจที่เราจะต้ดูแลตัวเองไม่รู้จะทำยังไงยาหมอก็กินแล้วทําไมมันไม่ดีขึ้นทีนี้มีคนก็บอกว่าให้กินอันนี้ช่วยได้ก็เลยลองกินดูมันก็ดีขึ้นจริงๆครั้งแรกกินรู้สึกว่าเหมือนกับกินลังนกอะแต่ลังนกที่ออกเปรี้ยๆนิดนึงอร่อยค่ะเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงมันไม่มีกินอะค่้นๆหน่อยอย,อย่างนั้นอะคะ แล้วทีนี้ทานไปได้สองสามวันรู้สึกว่ามันอาการวูบวูบอะค่ะมีอาการร้อนๆเหมือนกันทีแรกก็กลัวเหมือนกันว่าจะร้อนในไหมทีนี้ไม่ใช่ค่ะพอทานต่อแล้วรู้สึกว่าหลับสบายผิวพรรณดีขึ้นประทับใจก็คือว่าตื่นขึ้นมารู้สึกหนึ่งสดชื่นสองเวลาเดินนี่เป็นก้าวๆแล้วไม่ต้องไถ่ละสามเขียนหนังสือได้แล้วสี่ เปิดน้ำขวดได้แล้วไม่ต้องอาศัยคนอื่นเปิดให้แล้วเมื่อก,ก่อนนี้เวลาเชา้ชาๆตื่นขึ้นมาไหว้พระพรหมมือจะแบนแบบนี้เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเอ้ยแบนแล้วนะก็หมายถึงว่าบอกว่าอะไรบอกว่าแข็งแรงแล้วเมื่อก,ก่อนนี้จะต้องเป็นแบบนี้เดี๋ยวนี้จะเป็นแบบนี้ลนะ่ะเพื่อนรอบตัวตามกันมาเป็นแถวเลยเขาก็ทานกันนะแบ่งๆเขาก็ทานกันก็บอกว่าดีเขาก็เลยซื้อทานกันใหญ่เลย ตัวนี้นะคะ่ะเป็นสินค้าที่เราสามารถใช้ดีแล้วบอกต่อได้เพราะว่าหนึ่งมันดีต่อสุขภาพสองทำแล้วเพื่อนยิ่งมายิ่งเยอะสามมีรายได้ที่มั่นคงอนาคตถ้าเราไม่ทำงานแล้วยังมีรายได้เข้าหาตัวเพราะว่ามันทำง่ายมันไม่ยากแค่ใช้ดีแล้วก็บอกต่อแต่สินค้าก็ดีจริงๆค่ะคือสุขภาพคือความมั่นคงนี้คือจริงค่ะเพราะว่าเราต้องฝึกเราต้องเรียนรู้ ที่จะอยู่กับตัวเองให้ได้มีลูกแต่ลูกอยู่เมืองนอกเช้าเช้าก็ไลน์มาถามมาม้ามามีเป็นยังไงสบายดีไหมบ๊ายบายจุกจูบไปแล้วไปทํางานแล้วเราก็ต้องอยู่กับตัวเองให้ได้เพื่อนถึงเวลาก็บ๊ายบายกลับบ้านแล้วดูแลตัวเองก็ดีๆเนาะอย่างเงี้ยคือเราไม่อยากให้มีคนที่เป็นพยาบาลหรือหมอมาอยู่ใกล้ตัวเราอะเราต้องฝึกตัวเองให้อยู่กับตัวเองให้ได้ต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้เนี่ยค่ะ สุขภาพสำคัญมากชมไม่ได้แล้วคะ่ะเมื่อก่อนชูวไม่ได้คะ่ะแข็งแรงแล้วคะ่ะบ๊ายบาย